สบายกันทั่วประเทศ FarmOutlet มีทั่วภาราแหล่งรวมคุณภาพสินค้าคัดสรรมาเพื่อประชาสุขี ผลิตสู่บริโภคไปทั่วโลกทั่วถึงเร็วดี อัปเดตทั่วทุกท้องที่นำสินค้าดีมารวมไว้ที่ฟาร์ม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้นะครับ ผม วิชาญช่วยชูใจนะครับจัดรายการสดนะครับออกอากาศสด ผมคุยกับท่านผู้ฟังหลายครั้งนะครับเรื่องของ การท่องเที่ยวชุมชนแล้วก็พูดมาตลอดเรื่องที่จะพยายามหาที่เชื่อมโยงท่องเที่ยวชุมชนในจังหวัดต่างๆนะครับ จังหวัดน่านเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมตั้งใจจะเชื่อมโยงท่องเที่ยวชุมชนนะครับ จังหวัดน่านเนี่ยนะครับมีร้าน FarmOutlet นะครับเป็น center ในเรื่องของการขายสินค้าชุมชนจากชุมชนต่างๆซึ่งชุมชนเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าน่านก็ยังไม่ได้ขับเคลื่อนเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนแบบเต็มรูปแบบเนี่ยวันนี้เราจะไปคุยกับผู้บริหาร FarmOutlet ที่จังหวัดน่านนะครับดูที่มาที่ไปของ FarmOutlet นะครับการช่วยขายผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าชุมชนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาจับมือร่วมกันกับน่านนะครับไปท่องเที่ยวชุมชนที่จังหวัดน่านซึ่งจะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับน่านน่าสนใจคุณประทุมจินตเสนนะครับผู้บริหาร FarmOutlet จังหวัดน่านนะครับพี่ประทุมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่วิชาญสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผมประทุมจินเสนนะครับเป็น ผู้บริหาร FarmOutlet ที่จังหวัดน่านครับผม
ครับผมพี่ประทุมครับแนะนำตัวเองนิดหนึ่งนะครับพี่ประทุมเนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นตำรวจบ้างนะครับนี่ก็ลาออกจากตำรวจมาเป็นเจ้าของ ธุรกิจมาเป็นประธานบริษัทประชารัฐรักสามัคคีของจังหวัดน่านมาเป็นเจ้าของโรงงานผลิตไส้อั่วมีธุรกิจอะไรมากมายทำบ้านจัดสรรมาทำ FarmOutlet เป็นศูนย์กลางเป็น center ช่วยขายสินค้าชุมชนที่จังหวัดน่านได้อย่างไรครับพี่ประทุมเล่าให้ฟังหน่อยครับพี่
ครับด้วยภารกิจหนึ่งครับในการที่เข้าบริหารของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีนะครับมันก็จะมี สินค้าของเกษตรกรนะครับของผมจะเจอปัญหาก็คือ สินค้าที่จะล้นตลาด นะในทุกๆปีอันนี้คือตัวหลักเลยที่เข้าไปเชื่อมโยงของสินค้าเกษตรชุมชนนะครับ เนื่องจากว่าเรามีแหล่งลำผลิตลำไยคุณภาพเรามี มะม่วง น้ำดอกไม้นะครับเรามี ส้มเขียวหวานนะครับ ใช้ว่าส้มสีทองน่านเนี่ยนะครับก็แต่ละปีเนี่ยผลผลิตออกมาเนี่ยก็คือบางปีก็โชคดีนะครับราคาดีปีไหนโชคไม่ดีก็ราคาตกนะครับก็สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือ ในการที่จะไป เอาสินค้าของเกษตรกรของชุมชนของวิสาหกิจชุมชนนะครับหรือเกษตรกรแปลงใหญ่เหล่านี้นะครับไปเชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆนะครับเช่นภาคอีสานภาคใต้นะครับภาคกลางนะครับเราเคยเอาสินค้าเราไปแลกกับข้าวหอมมะลิที่อุบลนะครับเราเอาสินค้าเราไปแลก ทุเรียนที่ยะลาที่ปัตตานีนะครับไปแลกมังคุดที่พังงานะครับเอามาขายให้กับคนทางเหนืออย่างนี้นะครับก็
ครับ
กลายเป็นแหล่งที่รวบรวมสินค้าเพราะฉะนั้นนอกจากสินค้าผักผลไม้เหล่านี้ครับมันยังมีสินค้าของชุมชนนะครับของผลิตภัณฑ์ โอท็อปนะครับตรงนี้เราเป็นศูนย์ที่รวบรวมสินค้าของเครือข่ายโอท็อปด้วยนะครับในการที่สินค้าแปรรูปทางการเกษตรเหล่านี้นะครับก็ยังเป็นศูนย์จำหน่ายแล้วก็เชื่อมโยงไปยังภูมิภาคต่างๆยังศูนย์ที่ภาคกลางนะครับ ที่หัวหินนะครับไปยังที่อุบลไปยังที่ของพี่วิชาญนะที่ภาคใต้นะครับ
ครับ พี่ครับ FarmOutlet เนี่ยเมื่อเรารวมเป็น FarmOutlet นะครับแล้วกรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งเป็นผู้ดูแล FarmOutlet เนี่ยเมื่อเราทำ FarmOutlet เนี่ยมันส่งผลดีอย่างไรกับก็เรียกว่ากับผลิตผลจากเกษตรชุมชนของจังหวัดน่านนะครับไม่ว่าลำไยไม่ว่าส้มเขียวหวานนะครับส้มสีทองจังหวัดน่านเนี่ยกินอร่อยมากเมื่อถึงฤดูเนี่ยนะครับ FarmOutlet นะครับมีประโยชน์ช่วยทำให้มันดีขึ้นอย่างไรบ้างพี่
โอ้เรื่องนี้นี่ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอบคุณกับกรมการค้าภายในเป็นอย่างมากนะครับที่เป็นทั้งสื่อกลางนะครับแล้วก็ทั้ง ในส่วนของการที่จะคอย support ไม่ว่าจะเป็นพวกกล่องพวกการบรรจุภัณฑ์นะครับรวมถึงสถานที่ที่จะให้เราไป จัดจำหน่ายเชื่อมโยงต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็ ในการที่กรมการค้าภายในมาสนับสนุนให้ FarmOutlet ครับไม่ว่าจะเป็นการที่ตกแต่ง ในส่วนของ outlet ของเรานะครับให้มีหน้าตารูปลักษณ์ที่จะนำเสนอสินค้านะได้อย่างสวยงามนะครับแล้วก็ยัง มีเว็บไซต์นะครับที่ให้เราเชื่อมโยงกันนะครับในระดับภูมิภาคต่างๆสิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นผลเป็นอย่างมากนะครับทำให้สินค้าของเกษตรชุมชนของเรานะครับได้เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นครับมีถึง อย่างเช่นครั้งหนึ่งนะครับกรมการค้าภายในให้เราออกไป ไลฟ์สดนะครับมีการขายสินค้าออนไลน์นะครับมีก็ยอดสั่งจองสั่งซื้อในสินค้าของเกษตรชุมชนเข้ามามากพอสมควรเลยครับพี่วิชาญครับ
ครับท่านผู้ฟังครับ ผมเคยช่วยขายพี่ปทุมนะครับฤดูลำไยเยอะนะครับผมก็ทดลองขายลำไยที่ FarmOutlet ภาคใต้นะครับก็มีคนสั่งเป็นจำนวนมากนะครับผม สั่งส้มสีทองจังหวัดน่านเนี่ยก็มีคนสนใจมีคนสั่งเป็นจำนวนมากผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยนะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าเราได้ ขายผ่านรายการวิทยุนะครับหรือว่าเราขายผ่านรายการวิทยุใน14จังหวัดภาคใต้หรือว่าในภาคอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมเรื่องการขายในปีหน้าเนี่ยถึงฤดูลำไยเยอะๆนะครับไม่แน่ผมจะสั่งเป็นรถเพราะว่าเห็นรถของ FarmOutlet น่านเนี่ยมาที่สงขลาเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับเป็นรถห้องเย็นมีอุปกรณ์พร้อมเนี่ยในกรณีที่ถ้าใครสนใจจะสั่งไปขายครับพี่ปทุมจากจังหวัดน่านเนี่ยนะครับมีรูปแบบการร่วมกันขายอย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นลำไยไม่ว่าจะเป็นส้มสีทองไม่ว่าจะเป็นสับปะรดหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเพราะว่าทาง FarmOutlet น่านเนี่ยมีรถห้องเย็นส่งทั่วไทยเลยรูปแบบในการร่วมมือขายกันเนี่ยเผื่อมีใครสนใจเกษตรกรสนใจร้านค้าในกรุงเทพร้านค้าในภาคใต้สนใจเนี่ยรูปแบบการตลาดร่วมกันเนี่ยมีแบบไหนบ้างครับพี่1 2 3
ครับผมก็ประการแรกครับง่ายที่สุดเลยครับในโครงการอยู่โครงการหนึ่งเรียกว่าคุณโพสต์เราแพ็คครับ ทีมที่จะขายในพื้นที่ต่างๆก็สามารถโพสต์นะครับขายออนไลน์ของตัวเองนะครับแล้วส่งรายชื่อลูกค้าปลายทางมาเราจะแพ็คสินค้าเราจากฟาร์มจากสวนเลยครับส่งตรงไปให้กับลูกค้าของท่านที่ท่านแจ้งรายละเอียดขึ้นมานะครับส่วนการเก็บเงินท่านก็เก็บเงินของท่านแล้วก็ส่งหลังบ้านให้เรามาอันนี้คือโปรเจกต์หนึ่งนะครับว่า ปลายทางเนี่ยโพสต์ให้เรานะครับเราแพ็คส่งแล้วเราการันตีในการเคลมการคืนสินค้าเสียหายต่างๆเรารับประกันให้ทั้งหมดอย่างนี้นะครับแล้วอีกประการที่สองก็คือเป็นการ pre-order หมายถึงว่าจังหวัดต่างๆนะครับก็สามารถไป pre-order มานะครับว่าต้องการส่งให้ใครจำนวนเท่าไหร่ได้รับออเดอร์มาแล้วแจ้งจำนวนมานะครับเรา คือปัญหาของลำไยเนี่ยครับมันจะมีอยู่อย่างก็คือมันเก็บไว้ได้ไม่นานนะครับถ้าเดินทางจาก ภาคเหนือไปถึงภาคใต้เนี่ยมันใช้เวลา2 วัน 2 คืนนะครับกว่าไปถึงเนี่ยครับความสดของลำไยเนี่ย มันจะลดลงไปเพราะฉะนั้นมันต้องลมกำมะถันอะไรต่างๆซึ่งมันจะทำให้คุณภาพของลำไยก็ อยู่ได้นานนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นถ้าเราบริการด้วยรถห้องเย็นเนี่ยนะครับเราใช้รถห้องเย็นของเราไปส่งลำไยเราเนี่ยเก็บจากสวนขึ้นรถห้องเย็นแล้วครับแล้วไปส่งให้ท่านถึงที่นะครับตามที่ออเดอร์ที่ท่านแจ้งเข้ามาอันนี้คือวิธีที่2นะครับวิธีที่3ก็คือตลาดท่านหาเองนะครับเราสามารถที่แจ้งจำนวนมาเราจัดส่งไปให้อันนี้คือเป็นแบบทั่วๆไปนะครับเราก็บริการส่งให้ถึงที่ถึงปลายทางของท่านนะครับด้วยรถปรับอากาศ
ครับ
ปรับอุณหภูมิครับครับผมครับ
ครับครับกรณีแรกที่ผมเห็นแลกทุเรียนยะลาแลกมังคุดพังงานะครับกรณีแรก เป็นอย่างไรบ้างเผื่อที่ใครสนใจมีผลิตภัณฑ์แล้วแลกกันรับแลกทุกผลิตผลผลิตทางการเกษตรหรือไม่หรือว่าเป็นอย่างไรมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างครับพี่
แรกง่ายๆเลยครับเรากำหนดวันสมมติว่าวันนี้นะครับเรากำหนดล่วงหน้าไปสัก15วันนะครับคือต่างฝ่ายต่างก็ทำการตลาดด้วยกันบอกว่าลำไยจากน่านจะไปถึง สงขลานะครับในวันที่นั้นนะจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ pre-order กันส่วนของผมขากลับผมบอกผมจะเอา ลองกองที่สงขลาเนี่ยนะครับ กลับมาที่น่านนะ ผมก็มา pre-sale ของผมนะครับคือเรียกว่าลองกองจาก สงขลาเนี่ยจะถึงน่านในวันที่เท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นคือกำหนดวันนัดหมายว่าสินค้าไปถึงปลายทางฝั่งโน้นวันที่เท่าไหร่แล้วเอากลับคืนมาเท่าไหร่นะครับก็จะมีออเดอร์สั่งจองมาก่อนใน15วันนะครับต่างฝ่ายสั่งจองก็เราก็จัดส่งตามจำนวนที่สั่งจองนะครับคือก็เป็นขายล่วงหน้านะครับ แต่ละฝ่ายก็ไม่ต้องแบกสต็อกนะครับทุกคนก็สามารถทำงานแต่ว่าช่วยกันในการที่สนับสนุนสินค้าซึ่งกันและกันนะครับทางฝั่งภาคใต้ก็สินค้าก็ล้นทางเหนือก็ล้นนะครับแต่สินค้าคนละชนิดคนทางน่านก็อยากจะกินมังคุดอร่อยอร่อยอยากกินทุเรียนนะครับนะทางภาคใต้ก็อยากจะทานลำไยอยากจะทานมะม่วงอยากส้มเขียวหวานอย่างนี้ก็สลับกันได้ครับพี่วิชาญครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับผมพี่ประทุมครับ ช่วยแจ้ง ฤดูกาลวันเวลาหน่อยครับว่าลำไยคุณภาพของน่านเนี่ยมันจะออกประมาณเดือนไหนเผื่อที่ใครสนใจ นักท่องเที่ยวจะเดินทางไปน่านจะได้ลำไยคุณภาพจากน่านหรือว่าส้ม สีทองของจังหวัดน่านที่เป็น GI ของน่านเลยเนี่ยจะออกเดือนไหนฤดูกาลไหนเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มาผลไม้อื่นๆอะโวคาโดนะครับของน่านเนี่ยก็น่าสนใจเนี่ยลองจำแนกฤดูกาลหน่อยครับเผื่อที่คนไปน่านก็จะได้รู้ว่าเดือนไหนเขาอยากกินอะไร
ครับ ถ้าเป็นลำไยครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมนะครับยาวมาจนถึง ต้นเดือนกันยาครับแต่ปกติในทุกปีก็จะถึงปลายกันยานะครับแต่ปีนี้นะครับ สินค้าไอ้ลำไยเราสุกไวนะครับก็มาถึงก่อนนะครับแล้วก็ ส่วน ส้มเขียวหวานนี่ก็จะเริ่มไปของเดือนปลายธันวานะครับปลายธันวาไปจนมกรากุมภานะครับถ้าจะให้รสชาติอร่อย ดีหน่อยก็ประมาณเดือนมกรานะครับ ปลายมกราเนี่ยส้มก็จะรสชาติได้ลงตัวพอดีนะครับแล้วถัดจากนั้นนะครับไปพฤษภาก็ เมษาพฤษภาเนี่ยก็เริ่มเจอกับมะม่วงครับมะม่วงน้ำดอกไม้เราก็จะออกเมษาพฤษภายาวไปครับส่วนอะโวคาโดครับเรามีตลอดทั้งปีเลยครับมันมีพันธุ์เบาพันธุ์หนักช่วงนี้เป็นพันธุ์หนักออกนะครับพันธุ์แฮทพันธุ์อะไรออกช่วงนี้ครับ ปริมาณก็พอสมควรนะจำหน่ายในท้องตลาดได้นะครับแต่ไม่มากนะครับจำนวนไม่มากนะครับแต่ว่าได้แล้วก็ เสริมอีกนิดนะครับนอกจากเรามี ส่วนของลำไยแล้วครับจริงๆเรามีเงาะกับเงาะกับลำไยจะออก ไล่เลี่ยกันนะครับทางใต้เงาะหมดครับทางเหนือเงาะออกทันทีเลยครับเงาะของเราก็คือปลูกในที่น้ำไม่เยอะเพราะนั้นเงาะจะร่อนไม่แฉะนะครับอันนี้คือคุณสมบัติของสินค้าที่น่านครับ
ครับเงาะน่านนะครับเงาะน่านเนี่ยผมเองยังไม่เคยกินเลยนะครับเงาะน่านเริ่มปลูกเงาะตั้งแต่เมื่อไหร่ครับแล้วก็เงาะน่านเนี่ยสายพันธุ์ของเงาะน่านเนี่ยมาจากไหนครับซื้อมาจากไหนแล้วก็ผลผลิตมันเป็นอย่างไรมันดกเหมือนที่นาสารสุราษฎร์ธานีไหมหรือว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับเงาะน่านก็คือมาจากเงาะนาสารครับมาจากเงาะโรงเรียนนะครับแต่พอมาปลูกที่พื้นที่น่านนะครับมันเป็นพื้นที่ไม่ใช่น้ำขังนะครับพื้นที่ดินที่เป็นดินกรวดนะครับดินภูเขานิดนึงนะครับเพราะนั้น มันทำให้ลูกอาจจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับแต่ว่าความร่อนของมันนะครับกรอบร่อนกรอบแล้วก็ไม่แฉะนะครับคือปกติทานเงาะเนี่ยคือเวลาแกะจะมีน้ำ กระเด็นออกมาเนี่ยแต่ของน่านไม่มีนะครับอันนี้คือคุณสมบัติเลยครับก็ แล้วก็ออกในช่วงที่ จังหวัดอื่นๆไม่มีนะครับปกติเงาะเนี่ยทั่วๆไปก็ขายอยู่ประมาณ10 กว่าบาทแต่ของน่านเนี่ย20 กว่าบาทเลยนะครับเพราะออกในฤดูที่ ทั้งฝั่งของ ตะวันออกทางระยองจันทบุรีกับทางภาคใต้หมดพอดีเลยครับเราก็ออกตรงนี้ก็เงาะเราก็ไม่ค่อยจะติดปัญหาเท่าไหร่นะครับเราก็ยังจำหน่ายได้เป็นปกติดีครับ
ครับผมเคยพูดเรื่องท่องเที่ยวชุมชนนะครับกับทางพี่ประทุมนะครับทางจังหวัดน่านเพราะว่าที่ใต้ที่สงขลาเนี่ยผมพาคนเที่ยวจัดทัวร์ทางไทยท่องเที่ยวชุมชนจนสนั่นหวั่นไหวเนี่ยต่อไปมีโอกาสได้ร่วมมือได้จับมือกับจังหวัดน่านไหมครับพา ผู้ฟังวิทยุจากกรุงเทพมหานคร ไปเที่ยวน่านกันบ้างโดยมี FarmOutlet น่านมี พี่ประทุมนะครับแกนหลักเนี่ยเป็นก็เรียกว่าผู้นำเที่ยวจังหวัดน่านเนี่ยคิดว่าทำได้ไหมครับพี่มีความพร้อมไหมครับ
ครับมีความพร้อมครับ ครับเราพร้อมครับที่จะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่ครับก็ ในส่วน วางฐานรากของการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยครับเราก็ดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับนะแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานะติดสถานการณ์โควิดนะครับเราก็ ดำเนินการไป ไม่ค่อยสะดวกนักนะครับแต่ช่วงนี้นะครับก็เริ่มมีเข้ามาแล้วครับแล้วก็ ชี้เป้าได้นะครับมีแหล่งท่องเที่ยวชุมชนอยู่หลายพื้นที่ทั้งอำเภอโซนเหนือโซนเหนือก็คือเขตของอำเภอเชียงกลางทุ่งช้างเฉลิมพระเกียรติอำเภอบ่อเกลือนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่ ฮอตอยู่ขนาดนี้ก็คืออย่างสปันนะครับสกาดนะฮะ นี่คือพื้นที่ที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนะครับแล้วก็สายใต้เราก็จะมี ฝั่งของ อำเภอนาน้อยนาหมื่นทะลุไปถึงปากนายแหล่งของ หน้าเขื่อนสิริกิติ์นะครับมีหมู่บ้านชาวประมงต่างๆเหล่านี้ครับ
ครับได้เชื่อมโยงกันอย่างแน่นอนพี่ประทุมครับช่วงท้ายของรายการเนี่ยนะครับ ปีหน้า อยากหรือมีความต้องการให้กรมการค้าภายในช่วยเป็นหนุนเสริมจังหวัดน่านในตรงจุดไหนบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาถือว่าได้ลองผิดลองถูกได้เห็นกระบวนการความร่วมมือกันมาแล้วเนี่ยปีหน้าถ้าจะขอสนับสนุนจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้อยากจะขอในจุดไหนแล้วอยากจะพูดในใจความในใจอะไรถึงกรมการค้าภายในบ้างที่หนุนFarmOutlet ถูกทางมาตลอดเนี่ยอยากจะบอกอะไรบ้างเชิญครับพี่ประทุมครับ
ครับก็ต้องบอกก่อนนะว่าต้องขอขอบคุณกับกรมการค้าภายในอีกครั้งครับในที่ผ่านมาครับได้สนับสนุนได้ให้ทิศทางได้ให้แนวทางนะครับแล้วก็ ในการที่จะให้FarmOutletนะครับดำเนินกิจการไปได้แล้วก็หนุนเสริมนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับแต่สิ่งที่อยาก ได้มากนะครับก็คือของกรมการค้าภายในอยากให้เกี่ยวกับการเชื่อมโยงตลาดนะครับ เชื่อมตลาดว่าระหว่างภูมิภาคต่างๆในสินค้าของเกษตรนะโดยเฉพาะสินค้าเกษตรนะไม่ว่าเป็นผักผลไม้ต่างๆนะครับในการที่ แต่ละพื้นที่มีความต้องการสินค้าไม่เหมือนกันนะครับแล้วมีสินค้าไม่ตรงกับความต้องการของในพื้นที่ บางพื้นที่มีมากจนล้นนะครับแต่ บางพื้นที่ไม่มีนะครับอย่างช่วงที่ผ่านมาเราได้กระจายมะนาวนะครับไปยังภูมิภาคต่างๆเนี้ยแบบนี้นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กรมการค้าภายในนะครับดำเนินการเนี่ยนะครับนับเป็นสิ่งที่ดีทางน่านเราต้องการก็คืออยากจะให้นอกจากทางภาคใต้ภาคอีสานนะและภูมิภาคต่างๆนะครับอยากจะให้ทุกจังหวัดนะครับที่มีสินค้าของตัวเองนะครับเรามาแลกเปลี่ยนนะครับเชื่อมโยงกันตรงนี้นะครับให้สนองกับเครือข่ายนะครับที่ได้วางไว้ในการเชื่อมโยงสินค้าทางการเกษตรครับ
ครับแสดงว่าวันนี้นะครับชุมชนประชาชนที่เป็นเครือข่ายของ FarmOutlet น่านสวนส้มสีทองสวนลำไยนะครับสวนสับปะรดเนี่ยก็ได้ขายสินค้าได้กระจายผ่าน FarmOutlet ไปเยอะเลยเนี่ยปีหนึ่งน่าจะเยอะไหมครับพี่ประทุมครับ
ก็ได้ปริมาณที่มากพอสมควรครับนะครับประกอบกับว่าปีนี้นะนับเป็นความโชคดีของเกษตรกรอยู่นิดนึงนะครับสินค้าเราออกเร็วหมดเร็วนะครับไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องล้นเกษตรกรขายสินค้าได้ราคาที่ค่อนข้างที่สูงพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีปริมาณของปีที่นี้เราไม่มากกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วเรากระจายไปกว่า200ตันนะแต่ปีนี้เนี่ยเรา กระจายสินค้าไปไม่มากครับประมาณสัก40กว่าตันเองครับ
ครับท่านผู้ฟังครับก็เป็นความเคลื่อนไหวแล้วก็เป็น ทิศทางดีๆนะครับ FarmOutlet นะครับ ร้านหรือว่าแหล่งรวมสินค้าชุมชนนะครับกระจายอยู่ ทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ FarmOutlet นะครับก่อตั้งขึ้นมาโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็จับโยงเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงกันในอนาคตเนี่ยนะครับ FarmOutlet ก็จะเชื่อมโยงเรื่องท่องเที่ยวชุมชนเข้าไปด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ประทุมนะครับชินเสนมากๆนะครับพี่ประทุมครับมีโอกาสจะพาทัวร์ไปจังหวัดน่านนะครับไปนอนกับพี่ประทุมไปกินผลไม้กับพี่ประทุมที่น่านแน่นอนนะครับ 100% ไปแน่ขอบคุณมากๆครับพี่ประทุมครับ
ครับขอบคุณครับพี่วิชาญนะครับก็ขอกราบสวัสดีพี่วิชาญและท่านผู้ฟังทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับ ครับท่านผู้ฟังครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะปรึกษาพี่ประทุมนะครับผู้บริหาร FarmOutlet ที่จังหวัดน่าน 086 651 37777 นะครับ651 37777 นะครับนี่74ตัวเลยนะครับ ใครสนใจหรือว่าอยากจะไปเที่ยวน่านนะครับต่อไปเนี่ยนะครับมีโอกาสแน่นอนนะครับผมเองวิชาญช่วยชูใจก็จะจัดทำทัวร์ท่องเที่ยวชุมชนนะครับลงไปยังพื้นที่ปลูกลำไยลงไปยังพื้นที่ปลูกส้มสีทอง ปลูก มะม่วงนะครับ ปลูกสับปะรด ปลูกเงาะที่จังหวัดน่านนะครับเพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายท่องเที่ยวชุมชนกันด้วยนี่คือแนวทางหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับรายการช่วงนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นรายการพิเศษนะครับที่เราไปเชื่อม FarmOutlet นะครับร้านค้าชุมชนในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศมาเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวชุมชนนะครับเพื่อจะจัดการเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับนี่เป็นทิศทางนะครับที่เราเลือกมาเชื่อมโยงกันอีกทิศทางหนึ่งนอกจากขายสินค้าเชื่อมชุมชนร่วมกันแล้วนอกจากขายผลิตภัณฑ์ผลิตผลแลกเปลี่ยนร่วมกันแล้วเราจะทำท่องเที่ยวชุมชนร่วมกันให้มันเป็นรูปธรรมทั่วประเทศในอนาคตนะครับโปรดติดตามผ่านรายการนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับวันนี้หมดเวลาครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
เห็นแดนแผ่นดินท้องถิ่นไทยงาม
ประเทศไทยมีของดีมากมายในทุกจังหวัด เราจะพาคุณไปสัมผัสของดีทั่วทุกภาคของไทย กับรายการทัวร์ทางไทย ดำเนินรายการโดย คุณเฉลิมชัยยอดมาลัย และคุณวิชาญช่วยชูใจ จันทร์ถึงศุกร์ 11:30 น.ขอเชิญเที่ยวไทยไปกับเรา
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พาคุณไปสัมผัสความงดงามของเมืองไทยในทุกมิติ